อ้าย ฝนก็ตกหนูเอ้ย
ตำบักหุ่งอีกแล้วติเธอ
ตำบักหุ่งจังใด มันบ่แม่นตำบักหุ่ง อันนี้ตำแจ่วนี่
ตำแจ่ว
น้ำปลาใส่ โอ้ย
คลิปใดคลิปใดก็ได้กินแต่ตำบักหุ่งเนาะเธอเนาะ
โอ้ย มันก็ยังว่าบ่แม่นตำบักหุ่ง บ่แม่นตำบักหุ่ง
บ่
เออ แซ่บแล้ว เอ้า สวัสดีครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดใดเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเนี่ยเด้อครับ บรรยากาศฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่กับน้องรัก มื้อนี้บ่ได้มาตำบักหุ่งพี่น้อง นี่ มื้อนี้มาทอดไข่พี่น้อง หัวแต่ดำนาเสร็จ ทอดไข่ ทอดไข่สู่เมียกิน ข่อยบ่ได้ตำเป็นตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ข่อยทอดไข่ดาวก็เป็นได้นี่ เบิ่งนี่
เธอ
นี่ นี่ อ้าว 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 อ้าว
มันฟองเธอ
อู้ มันฟอง เอาถ้วยมา เอาถ้วยมา มันสิไหม้ มันสิไหม้
อ่ะ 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 ป๊าด ไฮ่อยู่นาไข่ดาวพี่น้องคะ
นี่พี่น้องกินง่ายๆ พี่น้อง เอาบ่สุกนะเธอเนาะ
หนูเอาเกือบสุก
อันนี้อ้ายเอาบ่สุก พรีเมียม พรีเมียม นี่พี่น้องกินง่ายๆ ครับ อยู่นาครับผม โอ้ย มันออกไม่หมดเธอ นี่ หลายคนบอกว่า คิดหยังบ่ออกก็ตำตำบักหุ่ง ตำตำบักหุ่ง ตำตำบักหุ่ง ผมสิบอกเด้อครับ สำหรับคนที่เฮ็ดคลิป ที่เฮ็ดคลิปใหม่บ่จำเป็นต้องไปหรูหรา บ่จำเป็นต้องไปคือไผพี่น้อง เฮาเอาตามสไตล์ของเฮา เป็นโตของเฮาเอง นี่ ทอดไข่เจียวจังซี่ กินอยู่ไฮ่อยู่นาจังซี่ คนก็เบิ่งคือเก่าครับ ตำบักหุ่งผมสิบอกเด้อ หลายคนบอกว่า คิดหยังบ่ออก ตำบักหุ่ง ตำตำบักหุ่ง ตำตำบักหุ่ง คลิปบักหุ่งมันเป็นคลิปที่วิวดีที่สุด ผมบอกแล้วผมสิไห้ <laughs> คนเข้าตา
โอ้ย <laughs> คุณลุงคนเขาว่า เธอเฮ็ดเป็นแต่แนวเดียว เฮ็ดเป็นแต่ตำบักหุ่งเขาว่า
ปะโถ เบิ่งคลิปนี้เด้อ บ่ได้ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ทอดไข่เจียว อู้ เธอสวยอ่ะ นี่ เฮ้ย ไข่ดาวบ่แม่นไข่เจียว
อันนั้นของหนู
เออ
เธอเฮ็ดดีๆ เธออย่าเฮ็ดให้มันแตกเด้อ
นี่แหละครับ ผมสิบอกว่าสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่เนาะครับ บ่จำเป็นต้องไปลงทุนหลาย เฮาเฮ็ดน้อยๆ เฮ็ดอิหยังก็ได้บ้านๆ ที่เรามี เฮาบ่ต้องไปหวือหวาอลังการคือเขากินชาบงชาบูอะ เฮาบ่มีทุน เฮาเฮ็ดส่ำนี้เฮาก็เฮ็ดได้เนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดจั่งใดให้คนเบิ่งคนติดตาม คือธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ มา นี่ผมสิกินกับเมียเลยนี่ สองคนกับน้องรัก นี่ นี่พี่น้อง มา กินจังซี่ล่ะ เดี๋ยวทอดอีกหน่วยหนึ่ง หลายคนไปลงทุนบ่มีคนเบิ่งก็มีครับ สังเกตว่าคลิปตำบักหุ่งผมน้อยๆ คนก็เบิ่ง นี่ ไผสิหัวเราะเยาะก็หัวเราะไป นี่ปลาแดกปลาเช่า
อื้อหือ นี่ นี่เธอ เธอตำแจ่วไว้นี่
เอาแจ่วมา โอ้โห อื้อหือ บรรยากาศ นี่ มันสุดยอดแล้วครับ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง นี่
ป๊าด กินกับปลาแดกบองเนี่ยเธอ
โอ้ ขั่วไข่เลยพี่น้องเนี่ย มันติดกระทะ
เธอ มันบ่แม่นไข่ดาวแล้วนั่นเธอ
เออ อ้ายกินจังซี่
มันไข่ขั่วเลยเธอ
อ้ายมักไข่ดาวบ่สุก
โอ้ มาค่ะพี่น้องคะ กิน
ใส่แจ่ว นี่นะครับแจ่ว
ราดเลย ราดเลย
อื้อหือ ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นา นี่ มากินนำกันครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ส่ำนี้พอแล้ว ผมสองหน่วย ผมต้องใส่พลังงานหลายนะพี่น้อง บ่ต้องไปว่ากินกุ้งอิหยังเกาะ อาละกอก อาลากา มันลงทุนหลายพี่น้อง เฮาเฮ็ดส่ำนี้ เฮาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศฝนตกเลยพี่น้อง
แซ่บ
กินแซ่บๆ จังซี่ล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
แซ่บอะ
ปลาแดกบองปลาเช่าก็แซ่บ เฮ้ย กินกับไข่ อื้อหือ
มื้อนี้ได้กินไข่ดาวพี่น้องคะ
บ่ได้กินตำบักหุ่งแล้วเนาะ
เออ
อื้อหือ สภาพใหม่ อ้ายจะบอก
มา
ตำบักหุ่งก็แซ่บเลย ก็คือคนเฮามันมักกินเนาะ
แม่น อีสานบ้านเฮาก็เดิมๆ คือตำบักหุ่งแหละพี่น้องค่ะ
สุดยอด กินคำยังไง เป่าไงเร็วๆ น้ำปลามาอ้าย อุ้ย บ่ต้องน้ำปลา
หาแจ่วเลยเธอ
อื้อหือ แซ่บสุดยอดพี่น้อง บรรยากาศฝนตกริน กินแล้วก็ไปดำนาต่อ มื้ออื่นก็สิตำบักหุ่งอีกซะบ่
ตำบักหุ่งโลดเธอ
มันต้องมีพริกมีแจ่วแหละ มันจังแซ่บหนูว่า แม่น หนูว่าบ่
แม่น
อื้อหือ สุดยอด รับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ ผู้ใดว่ามีประโยชน์คลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกว่ามีประโยชน์ แต่ผมว่ามีประโยชน์เลย บางคนลงทุนหลายๆ ยอดวิวก็บ่มี
แม่น
บางคนว่า มึงคิดหยังบ่ออก มึงตำแต่บักหุ่ง ตำแต่บักหุ่ง ไร้สาระ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ ยอดวิวตำบักหุ่งผม 10 ล้านก็มี เป็นไงล่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ขั้นพื้นฐานสำหรับคนที่คิดจะทำ เฮ็ดไปโลดพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดสิหัวเราะเฮาก็ซ่าง เฮาเฮ็ดลงมือทำ เฮาเฮ็ดเอาเงินเพิ่น บางคนก็สิว่า มึงบ่ลงทุนเลย เอาเปรียบผู้บริโภค โอ้ย ผมบ่ได้เอาเปรียบเด้พี่น้อง มา แซ่บบ่หนู
แซ่บตัวล่ะ
อ้ายไปเรียนมาจากฝรั่งเศสพุ้นเด้
โอ้ย อยู่ว่ะ
เออ เป็นเชฟ สูตรทอดไข่ไอ้ดาว
กินกับแจ่ว
อื้อหือ แซ่บวะ
ฝนรินๆ มื้อนี้
เนาะ อื้อหือ สุดยอด
ก็คือเมื่อนะ
อ้ายหิวเนี่ย ตัวจะดังไฟติด มาเด้อครับ กินข้าว
บ่ยากปานใดดอก ยากหม่องมันดังไฟนี่แหละ ฝนมันตกเนาะพี่น้องค่ะ
อ่ะ พี่น้อง เมี่ยนเบิด อิ่มบัดเนี่ย กินน้ำเนี่ย ปลาแดกแซ่บป่ะ
เออ
แย่งเมียกินมัน อื้อหือ
เดี๋ยวเฮาเฮ็ดไข่ดาวก็สิว่าเฮาเฮ็ดไข่ดาวอีกได้บาด
บ่ลงทุนอีก
เออ บ่ลงทุนเฮ็ดแต่ไข่ดาว
อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้แหละเนาะ บ่ไข่ดาวก็ตำบักหุ่งละต่อไปนี่ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ มื้อนี้ผมกับน้องรัก การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะครับ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ทอดอีก ทอดอีกเฮา